อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ การเคลื่อนที่ของเสียงผ่านตัวกลาง โดยที่อ่ะตอนนี้เราจะใช้อ่านะครับ โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์อ่ะลองลองพูดสิ อ่ะโบนัสลองพูดสิ
ฮัลโหลเจนนี่
อ่ะเดี๋ยวเราอยากรู้ว่าเสียงมันเข้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนะ อ่ะอ่ะอันนี้ครับพูดไปด้วย
ฮัลโหลเจนนี่ ว่าไงโบนัส ทำอะไร ฟังเองคุยอยู่
อ่ะพูดมาพูดมาดิ
ฮัลโหลเจนนี่
เอออ่ะอันนี้เราพูดใหม่
ฮัลโหลเจนนี่
เออเราพูดอีกที
ฮัลโหลเจนนี่
อ่า อ่าเดี๋ยวก็จะเราก็จะรู้แล้วครับว่าเราจะได้ยินชัดไหมนะครับ เออมันน่าจะชัดนะ อ่ะทีนี้จินนี่ลองพูดสิ
สวัสดีโบนัส
เอออ่ะไม่ไม่
สวัสดีโบนัส
เออ อ่ะโฟกัสลองดิโฟกัสลองดิ
มาจ้า
อ่ะลอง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  อ่ะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อ่ะอ่ะโฟกัสลองพูด อันนี้ยังไม่ได้จ่อนะครับยังไม่ได้เอาไมค์จ่อเอาพูดเลย
โบนัสได้ยินไหม
อ่ะอีกทีอีกที
โบนัสได้ยินไหม
เออ
ได้ยิน
เมื่อกี้เราลองนะครับเมื่อกี้เราลองนะครับ อ่ะ ทีมตุ๊กแก เออ โอเคนะครับอันนี้ทดสอบเรื่องการเดินทางของเสียงผ่านตัวกลางซึ่งตอนนี้เราใช้เป็น ด้ายกับกระป๋อง ซึ่งเดินทางผ่านของแข็งไม่รู้เสียงจะชัดกว่าพูดผ่านอากาศหรือเปล่า นะครับเออนะโอเคเนาะ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบในห้องกัน เวลาพูดเธออย่าไปจ่อเกินไปเดี๋ยวพอดีพอดี ไม่งั้นมันจะเป็นเสียงอุดอู้ อ่า อ่ากลุ่มนี้ทดสอบสิครับทดสอบทดสอบทดสอบ เออมันไกลเหลือเกินเลยอะ อะ โอ้โหอันนี้อันนี้ไกลมากเลยนะครับ อือหือ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าครับ อ่ะลองดูลองดู เดี๋ยวลองเอามาแนบดูนะครับอ่ะเกมลองพูดมา
สวัสดีครับ
พูดมาดิ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเอออ่ะอีกที
สวัสดีครับผม
เออ มันน่าจะดังนะ อืม อ่ะได้ยินไหม เออ กูว่าดังหูแทบแตกเลยนะเนี่ย เออ ใช่ป่ะ อืม วันนัดว่าดังดีไหม
ดังดีค่ะ
เหรอ หูแทบแตกเลยเนาะ อืม โฟกัสดังดีไหมครับ
ดังค่ะ
เหรอ ที่แรกทดสอบกันตั้งนานไม่ดัง ที่แท้เอาตะปูไปใส่ใช่ไหม อืม อ่ะนักเรียนครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะตอนนี้ อ่ะโฟกัสลองดึงตึง ตึงเออเอาลองพูด เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะเอาลองเอาลองพูดตอนนี้ ลองพูดคำว่า อะไรสักอย่างหนึ่งเอาคำคำเดียวกัน
ครูหนึ่ง
เออตอนนี้พูดไปแล้วนะ เอายาวๆเอายาวๆ เอายาว
ครูหนึ่งได้ยินไหมคะ
อืม อ่ะทีนี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้เอา ทดสอบฟังเสียงจาก อย่างนี้นะครับทีนี้เราจะลองเอา ไมค์มาจ่อดูว่าเสียงมันมาไหม อ่ะลองพูดใหม่
ครูหนึ่งได้ยินไหมคะ
เออ คิดว่าน่าจะดังนะ เดี๋ยวขอแป๊บนึง อ่ะลอง เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ทำไมมันเป็น เออ อ่ะอ่ะใหม่ไอ้ทีนี้อ่ะลองใหม่นะครับตอนนี้ไม่เอาไมค์จ่ออ่ะโฟกัสพูด
ครูหนึ่งได้ยินไหมคะ
เออ อ่ะทีนี้อีกทีนะครับตอนนี้เราลองเอาไมค์จ่อดู
ครูหนึ่งได้ยินไหมคะ
เออน่าจะดังนะ เออคิดว่าน่าจะดังอ่ะเราทดสอบแล้วเดี๋ยวลองไปเปิดในวิดีโอดูนะครับ จินนี่ดังกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เหรอ
ดังจนหูอื้อเลย
เมื่อกี้ทดสอบหูแทบแตกครับ นะครับโทรศัพท์ของเราอันนี้สรุปนะครับเสียงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็น ของแข็งได้ดีใช่ไหมดีกว่าผ่านอากาศอีกเราคุยกันผ่านอากาศดังดีไหมครับ มันก็มันก็ดังนะแต่พอ อ่าผ่านของแข็งอย่างเช่น กระป๋องเส้นด้าย มันดังกว่าเดิมใช่ไหมครับดังกว่าเดิม อ่าแล้วได้ระยะไกลด้วยนะครับอืมโอเค อ่ะเดี๋ยวทดลองก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย